มาเที่ยวเกาะยาวใหญ่
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินภูเก็ตนะคะ บินจากอุดรมาที่ภูเก็ต เครื่องมันออกประมาณ สองทุ่มยี่สิบอะค่ะ ตอนนี้คือเวลา 4 ทุ่มเราถึงแล้วนะ ตอนแรกเขาบอก 2 ชั่วโมงนะคะ นี่ไม่ถึงเลยเร็วมาก เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวภูเก็ตกันนะ ออกจากสนามบินมาเราก็แวะไหว้ท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรกันค่ะ เช้ามาเราก็แวะมาท่าเรือเลยค่ะ มาซื้อตั๋วเรือไปเกาะยาวใหญ่ค่ะ ตั๋วราคา 200 บาทค่ะ ถึงจะบอกว่ามาเที่ยวภูเก็ต แต่วันแรกขอแวะไปเที่ยวเกาะยาวใหญ่ที่จังหวัดพังงาก่อนค่ะ อยู่ภูเก็ตสามารถนั่งเรือไปได้หลายเกาะเลยนะ ตอนนี้เราอยู่เกาะยาวใหญ่แล้วค่ะ นี่วันวานนะคะ แล้วเพื่อนมาชื่ออิ่มนะคะ มาเที่ยวเกาะกันวันนี้ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะกำลังจะไปที่ Yao Yai Beach Resort ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Yao Yai Beach Resort ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Yao Yai Beach Resort นะคะ ที่เกาะยาวใหญ่ค่ะ แล้วก็วันก็พามาดูห้อง ไม่ใช่ห้องที่วันนอนหรอกห้องคนอื่นนะคะ แต่ว่ามีสระว่ายน้ำข้างหน้าด้วยอ่ะมันเจ๋งมากเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องของวันกันค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องพักของเราแล้วค่ะ ห้องพักมีระเบียงทางนี้มีระเบียงเห็นไหมแล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างๆด้วยเจ๋งมากเลย
เออจริงๆเขาจะให้ห้องเล็กนะแต่เราแบบเอาตรง
ได้ห้องใหญ่ ตอนนี้เราจะไปทะเลกันแล้วไปดูทะเลกัน ตอนนี้เราจะมาพายเรือกันค่ะ ที่รีสอร์ทมีเรือนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้จะพายรอดไหมเดี๋ยวมาดูกันเนาะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว นี่น้องโอเคค่ะ คนดูแลเรานะคะ ใจดีมาก เดี๋ยวจะพาเราไป พายเรือกันค่ะ ตอนนี้ให้เพื่อนพายอยู่นะคะกำลังถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนพายคนเดียว ไปยังไงวะเนี่ย เวลาพายจะไม่ได้ถ่าย เวลาถ่ายจะไม่ได้พายให้เพื่อนพาย เราจะไปทางนี้กัน ใช้แรงงานเพื่อนอย่างเดียว ตอนนี้เราจะพายเรือนะคะมาดูตรงนี้ว่ามีร้านข้าวหรือเปล่านะคะ ตอนแรกมาปั่นจักรยาน ใกล้ถึงแล้วสู้ๆเพื่อน เย้ หิวข้าวแล้ว สรุปไม่ใช่ร้านข้าวนะคะ เราจะไปกันต่อนะคะ ไปตรงนู้นเลยค่ะ ทริปเกาะยาวใหญ่วันแรกของเราค่ะ การพายเรือเมื่อกี้นี้นะคะ เราพายไปไกลมากๆเลยนะคะ สู้แดดที่สุดเลย พายไปพายกลับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมานั่งพักกันชิวๆแล้วค่ะ เย้ เดี๋ยวจะไปลงเล่นน้ำทะเลกันนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลย แว่นตาพร้อมค่ะ จะลงไปว่ายน้ำแล้วจะลงไปเล่นน้ำกันแล้วค่ะ ถึงแล้วทะเล วิดีโอวิดีโอ ลงทะเลลงทะเลลงทะเล เราเป็นคนเดียวที่มีแว่นตานะคะ จะลงไปใต้น้ำกันว่ามันจะยังไง แต่มันไม่ใสเลยอะ จากทะเลนะคะ เราก็กลับมาที่สระว่ายน้ำค่ะ วันนี้เดินสายนะคะ ลงน้ำอย่างเดียวเลย เย้เพื่อนเราอยู่ในน้ำแล้ว แวบมาที่สุดท้ายค่ะ จากที่เราไปทะเลสระว่ายน้ำข้างหน้านะคะ แล้วก็ขึ้นมาสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องนอนเราเองนะคะ
Okay.
แล้วก็ข้างๆนี้ มีเก้าอี้ไว้นั่งนะคะ ชมวิวนะคะ มีระเบียงนะคะ แล้วก็มีสระน้ำค่ะ ลงสระกันเลย ชึบไปหลายที่เหลือเกินเราวันนี้โอ้ยสระนี่หนาวกว่าสระข้างล่าง เพราะว่ามันอยู่ในร่มนะคะ โอ้หนาวจริงๆ นี่ เราก็จะมาว่ายน้ำในนี้นะคะ แล้วก็ดูวิวไปด้วยค่ะ และนี่ก็คือทริปสนุกๆ1วันนะคะ ที่เกาะยาวใหญ่ค่ะ กับ Yao Yai Beach Resort ค่ะทั้งพายเรือเล่นทะเลว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย ใครสนใจแวะมาเกาะยาวใหญ่ก็อย่าลืมมาพักที่ Yao Yai Beach Resort นะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ